สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการฝากเงินกับทาง ATFX Broker นะคะเพื่อที่จะเอาเข้าไปเทรดนะคะใน MT4 นั่นเองค่ะ เราจะทำการล็อกอินนะคะตัว พอร์ตของเรานะคะที่เรามีอยู่แล้วนะคะ โดยเข้าไปที่มุมขวานี้นะคะ ที่เขียนว่า Portal ลูกค้านะคะ จะเป็นแถบสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ให้คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะหน้าจอนะคะก็จะโชว์นะคะเป็นข้อมูลแบบนี้ขึ้นมานะคะ ว่าคุณมีบัญชีเทรดอยู่แล้วใช่ไหมถ้ามีนะคะเราก็ กรอกนะคะอีเมลนะคะที่เราใช้สมัครในการเปิดบัญชีไว้นะคะแล้วก็กรอกรหัสผ่านของเราไปได้เลยค่ะ อันนี้ใส่อีเมลของเราที่เราใช้สมัครลงไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใส่ตัวรหัสผ่านนะคะ ลงไปได้เลย เมื่อใส่ข้อมูลแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าหลาย ๆ ท่านนะคะมีบัญชีนะคะหลากหลายประเภทนะคะ ก็เขาก็จะมีเมนูขึ้นมาให้นะคะว่าเราเนี่ยจะเข้าไปที่บัญชีประเภทไหนนะคะ อันนี้เราก็จะเข้าไปสักอันนึงนะคะที่เป็นบัญชีของเราไว้ มันก็จะโชว์หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว่าเราเนี่ยมีบัญชีอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นการฝากเงินนะคะ ให้เราเลือกนะคะ ไปที่แถบเมนูด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ก็จะมีแถบเมนูนะคะขึ้นมาว่าเงินฝากนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่เมนูตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเลือกเมนูตรงนี้แล้วนะคะ เขาก็จะมีช่องทางในการฝากเงินเนี่ยหลากหลายมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ บัตรเครดิต การโอนเงินผ่านธนาคารภายในประเทศนะคะ การโอนเงินผ่านดิจิตอลนะคะสกุลเงินดิจิตอลหรือว่าการโอนผ่านธนาคารโดยตรงก็ทำได้นะคะ แต่ที่ง่ายที่สุดวันนี้ที่จะมาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นการฝากผ่านธนาคารภายในประเทศ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นตัว Mobile Banking ในการสแกน QR Code นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะให้ดูที่เมนูโอนเงินผ่านธนาคารภายในประเทศนะคะ อันนี้เขาก็จะมีแถบเมนูเยอะมากเลยนะคะ จะมี 4 ช่องทางย่อยเข้ามานะคะ ว่าให้เราเลือกว่าเราจะใช้เป็นตัวช่องทางไหน อันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเป็นตัวไทย GHB เนี่ยนะคะ Mobile Banking นะคะ วงเล็บ 2 ด้วยนะคะ มันจะมี 2 อันก็คือเป็น 1 กับ 2 นะคะ แต่วันนี้เราจะแนะนำเป็นตัวที่วงเล็บด้วย 2 Mobile Banking วงเล็บด้วย 2 นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ รวดเร็วนะคะ แล้วก็สะดวกกับทุกท่านเพราะว่าเป็นการสแกน QR code เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะมีการให้เลือกบัญชีซื้อขายนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ของเราเนี่ยก็จะมีหลายบัญชี เพราะว่าเราเปิดบัญชีเทรดเนี่ยหลายอันนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกว่าคุณจะเติมเงินเข้าไปที่บัญชีเทรดอันไหนนะคะนี่เราเลือกมาสักอันหนึ่งอ่ะเราเลือกเป็นอันนี้ไป นะคะ เสร็จแล้วตรงช่องอันนี้นะคะ เขาก็จะให้เลือกว่าเราเนี่ยจะเติมเงินเข้าไปนะคะ เป็นจำนวนเท่าไหร่ อันนี้เป็นจำนวนเงิน USD นะคะ เราสามารถกรอกได้เลยว่าเราจะเติมเข้าไปเท่าไหร่ สมมติอันนี้เราจะเติม 1,000 เหรียญ ถ้าเราจะเติม 1,000 เหรียญนะเขาก็จะโชว์ตรงภาษาไทยข้างล่างนะคะ เป็นสกุลเงินบาทนะคะ ว่าถ้าคุณจะเติม 1,000 เหรียญนะ คุณจะต้องใช้เงิน 30,170 บาทนะ ในการที่จะฝากมาเป็นเงิน 100 เหรียญนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะมี rate โชว์ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าวันนี้1 USD นะคะ สามารถแลกเป็นเงินบาทได้ประมาณ 30.1691 นะคะ แล้ววันนี้นะคะการฝากเงินของทาง ATFX Broker เนี่ยนะคะ เงินฝากขั้นต่ำนะคะ จะอยู่ที่ 50 เหรียญด้วยกันนะคะ ถ้าใครแบบเริ่มเทรดตั้งแต่น้อยๆฝากมาตั้งแต่ 50 เหรียญก็สามารถทำการฝากได้แล้วนะคะ โอเค เมื่อเรากรอกข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดแถบเมนูส่งและไปยังขั้นตอนถัดไปที่เป็นแถบเมนูสีน้ำเงินได้เลยค่ะ หลังจากนั้นระบบก็จะ พาเรามาสู่หน้านี้ว่าให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าบัญชีเงินฝากของเราเนี่ยเราจะฝากเข้าไปที่บัญชีนี้ถูกต้องไหมสกุลเงินในบัญชีเป็น USD นะ แต่ว่าเงินที่เราจะใช้ฝากเนี่ยมันจะเป็นเงินไทยนะคะ ก็คือโอนผ่านธนาคารของเราไปนั่นเองนะคะ จำนวนเงิน 1,000 เหรียญถูกต้องนะ ถ้าถูกต้องก็กดส่งและไปยังขั้นตอนถัดไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะ แล้วก็ระบบมันก็จะโชว์หน้า QR code ขึ้นมาแบบนี้นะคะว่า สามารถสแกน QR code ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ก็คือมีการเปิดแอปมือถือนะคะ แอปตัวแอปพลิเคชันของธนาคารที่อยู่ในมือถือของเรานะคะ ที่มันเป็นตัว Mobile Banking เนี่ยเป็นธนาคารใดก็ได้นะคะ เวลาฝากเนี่ยเราจะใช้ธนาคารของใครก็ได้ในการฝากนะคะ แล้วก็ใช้ธนาคารใดก็ได้นะคะในการฝาก เปิดแอปขึ้นมาปุ๊บเลือกเมนูสแกน QR code นะคะ แล้วก็กดสแกน QR code ที่อยู่บนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะแนะนำให้ ดูตรงรหัสคำสั่งตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ เพิ่มเติมนะ หรือว่าเราจะเก็บไว้ด้วยก็ได้นะคะ เวลาที่ มันมีติดขัด เรื่องของการเติมเงินตรงไหนเนี่ยนะคะ เราจะได้เอาตัวเลขตัวนี้นะคะ ไป แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ให้เขาติดตามคำสั่งธุรกรรมของเรานะคะ โอเค เมื่อเราสแกน QR code ตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะที่หน้าจอที่มือถือ Mobile Banking ของเราอะนะคะ ที่เราสแกน QR code เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีสลิปแจ้งขึ้นมานะคะ ให้เราเก็บสลิปตัวนั้นไว้ก่อนด้วยนะคะ เมื่อทำการ ฝากเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดที่เมนูสีส้มตัวนี้นะคะ ว่าชำระเงินแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ ระบบนะคะก็จะพาเรากลับมาสู่ที่หน้าแรกนะคะ ก็คือหน้าแดชบอร์ดนั่นเอง ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ทำการรอสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อธุรกรรมทางการฝากเงินเนี่ยอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ เงินเข้าบัญชีของเราแล้วนะคะ คุณก็สามารถทำการเปิดออเดอร์เทรดได้ที่ MT4 ได้เลยค่ะ